โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกครั้งหนึ่งส่วนที่สองในลูกา ตอนนี้เราจะเห็นในการสรุปในลูกา ก็อยากให้เราเห็นการพิสูจน์ ความจริง ครั้งสุดท้าย ซึ่งพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตาย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าอันนี้เป็นรากฐานของศาสนาคริสต์ ใน1โครินธ์บทที่15เราเห็นว่าถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้ฟื้นขึ้นจากความตายจริงๆเราเป็นคนไร้ประโยชน์เราเป็นคนทรมานมากที่สุด เพราะว่าเราหวังในสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น ก็มันเป็นรากฐานของศาสนาคริสต์และก็เลยหลายคนเขาอยากพยายามทำลายความเชื่อของเราเขาอยากทำลายว่า มันเป็นความจริงที่พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตาย จริงๆในลูกาบทที่24ข้อที่1ถึงข้อที่12ก็เราเห็นว่าอุโมงค์ว่างเปล่า เวลาเราคิดถึงสิ่งนี้มันไม่ใช่ พระเยซูคริสต์ยังอยู่ในอุโมงค์ไม่ใช่พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นด้วยเป็นวิญญาณแต่ร่างกายก็มันอยู่เหมือนเดิมมันไม่ใช่ก็พระเยซูคริสต์ว่าอุโมงค์ของพระเยซูคริสต์มันว่างเปล่าแสดงว่ามีคนหนึ่งมาขโมยพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นและเดินออกโรพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นเหมือนบอก ก็เวลาเราคิดถึง การพิสูจน์ก็อยากให้เราเปิดดูเราจะไม่อ่านทั้งหมดแต่เราจะเห็นในบทที่24ของลูกา บทที่14ข้อที่13โอเคเราจะอ่านว่า ในวันนั้นเอง มีสาวกสองคนเดินทางไปหมู่บ้านชื่ออามาเมต ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มมาประมาณ11กิโลเมตร เขาสนทนากันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่กำลังสนทนา ซักถามกันอยู่พระเยซูก็เสด็จเข้ามาใกล้ ดำเนินด้วยกัน แต่ตาของเขาทั้งสองก็ถูกปิด กั้นกำ วัดทำให้จำพระองค์ไม่ได้ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่า ระหว่างทางที่เดินมาที่ท่าน ตอบกันเรื่องอะไร เขาก็หยุดยืน หน้าตาโศกเศร้า คนที่ชื่อ เคลโอพัท ทูลถามพระองค์ว่าท่านเป็นแขกเมืองในกรุงเยรูซาเล็ม เพียงคนเดียวหรือที่ไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ โอเคนะมีมากกว่านั้นแต่สิ่งที่สำคัญก็เราเห็นว่าเป็นสาวกสองคนเพราะเป็นสาวกสองคนมันน่าจะไม่ใช่เป็นคนหนึ่งใน12แต่เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มใหญ่ๆแต่แสดงว่าเป็นคนที่ติดตามพระเยซูก็เลยเขารู้พระเยซูคริสต์คือใคร แต่เวลาพระเยซูคริสต์เสด็จมาก็เขาไม่รู้จักเขาไม่รู้พระเยซูคือใคร แต่ เราเห็นว่าเวลาพระเยซูคริสต์เสด็จมาให้เขา ไม่ประหลาดใจ เขาไม่ได้ถือว่าเฮ้ยใครตีอะไรเกิดขึ้น ก็อยากให้เราเข้าใจว่าเวลาพระเยซูคริสต์ตายวันก่อน หรือ 2-3 วันก่อนจริงๆชาวโรมตี ให้มีมงกุฎที่เป็นหนามก็อยู่บนหัวของพระองค์มีเลือดไหลเยอะมากเลยก็เขาแทงพระองค์ข้างๆให้เลือดไหล พระองค์ก็มันทรมานอย่างมาก แต่เวลาพระองค์ก็เสด็จมาเขาไม่ได้คิดอะไรเขาถือว่าเค้กเป็นคนหนึ่ง น่าจะเป็นเค้กเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่อง เท่านั้น ก็เลยถ้าเป็นพระเยซูคริสต์ ที่ไม่ได้ตายจริงๆอันนั้นเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากที่เขาไม่ได้คิดอะไร เวลาเราเห็นการปรากฏมาของพระเยซูคริสต์อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง และส่วนมากเวลาเราเห็นการปรากฏมาของพระเยซูคริสต์ก็พระเยซูคริสต์อยู่และพระเยซูคริสต์ไม่อยู่ และพระเยซูคริสต์ก็สามารถสัมผัสได้พระเยซูคริสต์สามารถทานอาหารได้ แต่พระเยซูคริสต์สามารถปรากฏและหายไปด้วย ก็เราเห็นว่าพระกายของพระเยซูคริสต์มีลักษณะมันแตกต่างกัน โอเคในบทที่ 24 เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ก็หลังเสด็จมาประมาณ 40 วันพระเยซูคริสต์ขึ้นไปสวรรค์ โอเคแต่เราจะกลับมาและเราจะเห็นว่า หลักฐานที่พระเยซูทรงฟื้นขึ้น โอเคก็มันนั่นทฤษฎีแรก และทฤษฎีแรกก็เราเริ่มเข้าไปแต่เราจะกลับมาก็ที่พระเยซูคริสต์สลบ เมื่อก็มันพระเยซูคริสต์ก็เกือบตายแต่พระเยซูคริสต์ก็แค่สลบเท่านั้น และเมื่ออยู่ในอุโมงค์ที่มันเย็นๆก็พระองค์ฟื้นขึ้น พระองค์ตื่น และอันนี้มันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้แต่หนึ่ง มันน่าจะไม่ใช่เพราะอะไร เพราะเราเห็นว่าผ้าที่คลุมตัวพระองค์ในบทที่ 24 ข้อที่ 12 จริงๆเราต้องเข้าใจว่าน่าจะเป็นอัศจรรย์ที่พระองค์สามารถถอด สามารถแกะ ผ้าที่ถูกคลุมตัวของพระองค์ได้เพราะว่าเวลาเขาทำจริงๆวัฒนธรรมและ นักโบราณคดีก็ช่วยเราเห็นว่าผ้าและเครื่องหอมที่เขาใช้ก็น่าจะมีน้ำหนักเกือบ100ขอโทษประมาณ45กิโล นี่เป็นสิ่งที่น่าประทับใจในลาซารัสเวลาพระเยซูคริสต์เรียกลาซารัสขึ้นมาเพราะว่าลาซารัสออกมาแต่ไม่ได้ถอดผ้าที่เขาเก็บศพไว้ ก็เลยพระเยซูคริสต์ ถ้าพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นพระเยซูคริสต์จะเดินไม่ได้ เพราะว่าเขาใช้ผ้าเก็บตัวยังแข็งๆก็มันเป็นไปไม่ได้ เวลายอนกับเปโตรเวลาเขาวิ่งไปและเวลาผู้หญิงไปก็เขาจะเห็นพระเยซูก็นอน และถูกคลุมตัวและจะขอเปิดหน่อยขอเปิดหน่อย แต่พระเยซูคริสต์ ไม่สามารถขึ้นและเดินออกได้ ก็สิ่งอื่นที่เราเห็นก็เป็นลักษณะในไม้กางเขนเวลาเราคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไม้กางเขนจริงๆมันพิสูจน์ว่าพระเยซูคริสต์ตาย ชาวโรมเขาประหารคนบ่อย คนในสมัยนั้นก็เขามีประสบการณ์กับความตายไม่เหมือนเราในปัจจุบัน ในปัจจุบันก็ส่วนมากเราไม่ค่อยมีประสบการณ์กับคนที่ตายไปแล้ว แต่ชาวโรมที่ประหารคนก็เขารู้วิธี และเราเห็นรายละเอียดเวลาแทง ความข้างๆของพระองค์ก็ทำอย่างนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์เสียชีวิตไปแล้วและเวลามีน้ำกับเลือดก็ไหลออกมันพิสูจน์ว่ามันตายไปแล้ว ก็และเขามั่นใจขนาดนี้ก็เขาไม่ได้หักกระดูกที่อยู่ในขา เหมือนโจรที่อยู่ซ้ายกับขวาของพระเยซูคริสต์ ก็มัน พระเยซูคริสต์ ตาย บนไม้กางเขนไม่ใช่แค่สลบไม่ใช่แค่ทรมานและหลับไปเลยมันไม่ใช่ และเวลาคิดถึง ก็สถานการณ์ของพระเยซูหลังพระเยซูคริสต์ก็ ถูกตรึงไว้บนไม้กางเขนก็อีกครั้งหนึ่งเราเห็นว่าทรมานบนไม้กางเขนก็เขาพิสูจน์ว่าพระองค์ตายและเขาจะคลุมตัวด้วยผ้าและเวลาเราคิดถึงคนที่เดินไปอเมอัสเราเห็นว่ามันกี่กิโล จำได้ไหม11 กิโลเมตร แสดงว่า เราจะสมมตินะโอเคสมมติว่าพระเยซูคริสต์แค่สลบ และเวลาพระเยซูคริสต์ฟื้นในถ้ำในอุโมงค์ ก็พระเยซูคริสต์หาวิธีที่จะถอดผ้าที่คลุมองค์เอง หลังจากนั้นมีวิธีจะเปิดหินที่ปิดอุโมงค์หลังจากนั้นมีวิธีที่จะแอบเดินผ่านทหารที่เป็นยาม ก็พระเยซูคริสต์หลังทรมานขนาดนั้นต้องเดิน 11 กิโล เพื่อเห็นคนที่เดินในเอเมอัส และอย่าลืมเวลาพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์พระเยซูคริสต์เปลือยกาย ก็เลยพระเยซูคริสต์ต้องเดิน on air ต้องเดิน 11 กิโลเปลือยกายและหน้าตาก็น่าจะบวมสีม่วงก็สีเขียวและเดินอย่างนั้นจนถึง เห็นคนนี้และคนนี้ไม่ถือว่ามีอะไรที่แปลกๆจริงๆถ้าเชื่อแบบนั้นโอ้โหคุณเป็นคนที่เชื่ออะไรก็ได้ โอเคและอาจารย์ก็อ่านถึงไปแล้วด้วยก็เราเห็นว่าชาวยิวเขาห่วงว่าพระเยซูคริสต์จะฟื้นขึ้นเขาก็เลยเขาให้ชาวโรมเป็นยามและที่สองเขาให้มีหินก็มันคลุมมันปิดอุโมงค์ไว้และเขามีตราที่ติดด้วย ก็หินนั้นมันไม่ใช่เป็นหิน เล็กๆเป็นหินเหมือนเมาส์อย่างนี้มันไม่ใช่เป็นหินที่ใหญ่ๆอาจจะมี 2-3 คนต้องใช้กำลังเต็มเพื่อจะปิดอุโมงค์ ก็พระเยซูคริสต์ต้องเปิดไว้ โอเคก็มีทฤษฎีต่อไปที่แสดงว่ามันแค่เป็นนิมิต เราเห็นว่าเป็นอาการ ประสาทสอน ประสาทหลอนโอเคก็เป็นนิมิตมันไม่ใช่เป็นความจริง ทุกคนที่เห็นพระองค์ก็หลังฟื้นขึ้น ไม่เห็นตัวจริง แต่ถูกหลอกตา ก็อันนี้มันอีกครั้งหนึ่งมันน่าไม่เชื่อเพราะว่ามีส่วนหนึ่งมีเหตุการณ์หนึ่งที่มีประมาณ500คนก็เห็นพระองค์ และเขาคนที่เห็นพระองค์ก็เห็นพระองค์ในหลายสถานการณ์ถ้าเขาเห็นพระองค์แค่ปลิบตาก็ช่วงหนึ่งและแค่เป็นหนึ่งสองคนที่เห็นก็ อาจจะเป็นไปได้ แต่เราเห็นว่าพระองค์ก็ปรากฏมาหลายๆรอบและพระองค์ปรากฏมาให้มีพยาน500คนพร้อมกันด้วย มีโอกาส500คนก็หลอกตาพร้อมกัน มันเป็นไปไม่ได้ โอเคเวลาเราคิดถึงการหลอกตาจริงๆนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาสมอง เขาถือว่า อันนี้มันผิดลักษณะที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาเพราะว่าเขาถือว่าแค่บางคนจะหลอกตาแต่ส่วนมากเขาจะเครียดมากแต่เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ก็ปรากฏมากับหลายหลายคนกับคนหลายแบบหลายคนและส่วนมากการหลอกตาก็มันจะเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์เก่าของเรา อย่างเช่นเวลาเราเห็นนิมิตเวลาเราเห็นอะไรก็เป็นสิ่งที่เราเคยเห็น แต่ไม่มีใครเคยเห็นพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตาย จริงๆไม่มีใครเชื่อว่าพระเยซูคริสต์จะฟื้นขึ้นจากความตายก็เลยเขาน่าจะไม่ถูกหลอกตาว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตายเพราะว่าไม่มีใครถือว่ามันเป็นเราเห็นความประหลาดใจของสาวกเวลาเขาหนีไป โอเคและ เหมือนอาจารย์เพิ่งบอกก็ส่วนมากจะเป็นเพราะเราตื่นเต้นเรากำลังรอเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่จริงๆสาวกของพระองค์เขาสงสัยว่าพระเยซูคริสต์จะฟื้นขึ้น โอเคและสิ่งอื่นที่ช่วยเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ตายจริงๆจริงๆพวกสาวกเขาไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตาย เฉพาะเราคิดถึงโทมัส ก็เลยเขาไม่มีใครถือว่าพระเยซูคริสต์จะฟื้นขึ้น เวลาเราเห็นผู้หญิงไปอุโมงค์ผู้หญิงไปอุโมงค์เขาไปอุโมงค์เพื่อ เตรียมตัวของพระเยซูคริสต์เพราะว่าเขาทำยังไม่ครบเขาก็เลยเขาซื้อ เครื่องไม้เครื่องหอมเพื่อจะเจิมเพื่อจะเตรียมศพของพระเยซูคริสต์ไม่มีใครถือว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นก็เลยเขาไม่มีความหวังโอเคและเวลาเราคิดถึง ทฤษฎีต่อไป ก็ มีคนมาแทนพระเยซู แสดงว่าไม่ใช่เป็นพระเยซูแต่เป็นคนที่อยู่แทนเป็นคนที่ถือว่าเป็นพระเยซู และเวลาเราคิดถึงอย่างนั้นจริงๆเขามีแผลเหมือนพระเยซู มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ที่เขามีบาดแผลเหมือนกันโอเคและเวลาเราคิดถึงถ้ามีคนเป็นตัวแทนคนที่มาแทนพระเยซูจริงๆลักษณะของพระเยซูคริสต์มันแตกต่างกัน เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์สามารถเดินผ่านผนังได้พระเยซูคริสต์ไม่ต้องเปิดประตูพระเยซูคริสต์ผ่านไปได้พระเยซูคริสต์สามารถปรากฏมาพระเยซูคริสต์สามารถหายไปก็เลยมีคนมาเป็นตัวแทนของพระเยซูเขาทำได้ยังไง โอเคและเราถือว่าถ้าเป็นคนมาถ้าเป็นคนแทนพระเยซูมันไม่ใช่เป็นพระเยซูจริงๆก็คนที่ติดอยู่กับพระเยซูคริสต์นานเขาเดินไปกับพระเยซูเขานั่งกับพระเยซูเขาเรียนหนังสือกับพระเยซูเขาเห็นหมายสำคัญของพระเยซู ทำไมคนที่สามก็สามารถหลอกเขามันง่ายขนาดนั้น อันนั้นมันไม่ใช่ และบางคนถือว่า พระเยซูคริสต์ก็ฟื้นขึ้นเป็นวิญญาณ แต่ร่างกายก็ไม่ได้ฟื้นขึ้น จริงๆคนที่เชื่อแบบนี้เขาถือว่า ร่างกายของพระเยซูคริสต์ยังอยู่ในอุโมงค์เขาถือว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ที่พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้น ด้วยร่างกายจริงหรือเปล่า เขาแค่ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบเกี่ยวกับวิญญาณของเราแต่อันนั้นมันไม่ได้ เพราะว่าหลังพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นเราเห็นพระกายที่เราสามารถสัมผัสได้เราเห็นว่าโทมัสก็ไปสัมผัสพระองค์เราเห็นว่าพระองค์กินเป็นต้นและต่อไปก็ในอุโมงค์อะไรเกิดขึ้นกับพระกายของพระองค์ ก็พระศพของพระองค์มันไม่อยู่ในอุโมงค์เวลาเราเห็นมารีผู้หญิงพวกผู้หญิงไป ก็พระองค์ไม่อยู่ในอุโมงค์และเวลาคนอื่นก็ไปหาเขาพระองค์ไม่อยู่ในอุโมงค์เหมือนกันก็เลยมันเป็นไปไม่ได้ที่พระองค์แค่ฟื้นด้วยวิญญาณแต่ไม่ได้ฟื้นขึ้น ด้วยร่างกาย ก็ต่อไปเราเห็นอีกก็พระเยซูคริสต์รับประทานอาหารพระเยซูคริสต์ก็ปรากฏมาพระเยซูคริสต์หายไปพระเยซูคริสต์ก็ปรากฏมาด้วยร่างกายก็หลายๆครั้งพระเยซูคริสต์ไม่ได้ปรากฏมาแค่เป็นวิญญาณหรือเป็นแบบนั้นเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทำเหมือนเป็นคนเหมือนเป็นร่างกาย มีทฤษฎีอื่นมีคนมาขโมยศพของพระเยซูคริสต์ และบอกว่าพระเยซูคริสต์ ก็ฟื้นขึ้นจากความตาย ในสิ่งนี้ก็เราไม่น่าเชื่อเพราะอีกครั้งหนึ่งเราต้องคิดถึงผ้าที่คลุมตัวของพระองค์ถ้าเขาขโมยศพของพระองค์เขาจะใช้เวลาที่มียามทหารมียามโรมก็กำลังเฝ้าอุโมงค์แต่เขาจะใช้เวลานานเพื่อแกะผ้าที่คลุมตัวของพระองค์จริงๆถ้าเขาจะขโมยศพเขาจะแค่ขโมยไปเลยและอุโมงค์ที่ว่างเปล่าจริงๆคนที่ไปครั้งแรก อันนี้เป็นทฤษฎี ต่อไปเราเห็นว่าพวกผู้หญิงก็เป็นคนที่มาก่อน มันไม่ใช่เป็นสาวก ก็เลยถ้าเป็นวางแผนของชาวสาวกของสาวกเขาจะแอบไปขโมย จริงๆเขาสมควรจะไปก่อน จริงๆถ้าเราคิดถึงใครขโมยศพเราต้องคิดว่าใครขโมย และเราต้องอ้างว่า ยามของชาวโรมละ เขาไม่ได้อ้างถึงมีคนมา ก็เขาฟังเสียง และเขาเป็นพยานว่าก็อุโมงค์ก็ถูกเปิดไว้แต่เขาไม่ได้ถือว่ามีใครอยู่ จริงๆเวลาคิดถึงยามโรมที่จะนอนหลับหรือเขาจะละเลยหน้าที่ในการเป็นยามเขาจะถูกประหาร และพวกผู้หญิงละพวกผู้หญิงก็เขาเปิดอุโมงค์ไม่ได้ก็เขาจะย้ายศพได้ยังไงมันไม่ได้ และเวลาคิดถึงสาวกเขากำลังซ่อนตัวไว้ด้วยความกลัว ก็เขาไม่กล้าจะออกไปเขาถือว่ามีใครจะมาจับเขาต่อไปเขาไม่กล้าจะทำอะไรเขาแค่ขี้กลัวก็เขาอยู่ในห้องซ่อนตัวไว้ เราคิดถึงชาวยิวก็ที่ขอชาวโรมฆ่าพระองค์ให้มียามที่ป้องกันอุโมงค์ของพระองค์และเขาจะไปขโมยศพของพระองค์และถือว่าพระองค์ฟื้นขึ้นเหรอมันไม่ใช่ โอเคก็เวลาเราคิดถึงมีใครขโมยศพหรือโกหกก็อีกครั้งหนึ่งก็เรามีพยานหลายหลายร้อยคน ที่เห็นพระเยซูคริสต์หลังฟื้นขึ้นจากความตาย ก็เลยมันไม่ใช่แค่เป็นวางแผนของสาวกเขาตกลงกันเราจะตกลงว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นแต่ไม่มีใครเห็นพระองค์นอกจากสาวกมีคนเห็น ศพของพระองค์ และเวลาคิดถึงพยานของสาวก11 คนที่เป็นคนสนิทกับพระองค์ เราไม่เห็นเราเห็นว่าในชีวิตของเขาไม่มีสักครั้งหนึ่งที่ใครเปลี่ยนเรื่อง ไม่มีใครเปลี่ยนไม่มีใครยกเลิก เรื่องที่เขาเล่าให้คนอื่นฟัง และเวลาคิดถึงใน11คนนั้นก็10คนเสียชีวิตก่อนเวลา เขาไม่ได้เสียชีวิตเพราะอายุสูงแค่เป็นยอนเป็นคนที่เสียชีวิตประมาณ95ถึง100ก็ประมาณนั้น เขาเป็นคนเดียวที่เสียชีวิตอายุสูง คนอื่นเขาเสียชีวิตก่อนเวลา40 50เป็นต้นและส่วนมากเขาตาย ด้วย มีคน ชาวโรมรู้คนศาสนาที่ประหารเขา แต่ไม่มีใครเปลี่ยนเรื่อง อันนั้นเป็นพยานที่ดีมากมันไม่ได้พิสูจน์อะไรแต่เป็นสิ่งที่เราถือว่ามันน่าจะเป็นถ้าเป็นความจริง ถ้าเป็นเรื่องไม่จริง จริงๆเราถือว่าเวลามีกดดันสูงก็เขาจะเปลี่ยนเรื่องเขาจะบอกว่าโอ้ใช่ใช่เราขโมยใช่ใช่เราไม่ได้เห็น แต่ไม่มีใครเปลี่ยนเรื่องทุกคนพร้อมจะตายเพราะสิ่งที่เขาเชื่อเพราะสิ่งที่เขามองเห็นอันนั้นเป็นพยานที่ดีเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตายก็เวลาคิดถึงทฤษฎีที่ลืมอุโมงค์ อันนี้เป็นทฤษฎีที่อาจจะเก่าที่สุด ในทฤษฎีนี้ก็ถือว่าสาวกลืมว่าอุโมงค์ของพระองค์ก็อยู่ตรงไหน มีหลายแบบในทฤษฎีแบบนี้ก็จะเห็นว่า ก็เขาจะทิ้งศพของพระองค์ไว้ในอุโมงค์ร่วม และจะ เขาโกหกที่เขาเก็บศพของพระองค์ไว้ในอุโมงค์เป็นต้น มันน่าจะเป็นไปไม่ได้ โอเคก็เขาลืมอุโมงค์อยู่ที่ไหนจริงๆเขารู้ว่าเป็นอุโมงค์ไหนเพราะเป็นอุโมงค์ของโจเซฟอเมริเตีย ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่เป็นคนรวย และมัน เห็นชัด ก็เขาขอศพของพระองค์ จริงๆเขาอาจจะทิ้งศพในอุโมงค์ร่วมก็ได้แต่เราเห็นคำพยานว่าเขาขอศพของพระองค์ และชาวโรมก็อนุญาตเขาก็เลยเขาเอาไปอุโมงค์ที่เป็นอุโมงค์ว่างเปล่าเป็นอุโมงค์ใหม่เป็นอุโมงค์ของโยเซฟ และเราเห็นว่าพวกผู้หญิงเขารู้ทางใด และเวลาเขาไปก็เขาเห็นผลที่มันเป็นอุโมงค์ เห็นผลเพราะว่าเห็นผ้าที่เคยคลุมพระองค์ก็เห็นผลที่มี ยามที่อยู่ที่โน่นก็มีเห็นที่เคยปิดอุโมงค์เป็นต้น โอเคและอีกครั้งหนึ่งถ้าเขาแค่ลืมว่าอุโมงค์อยู่ตรงไหนก็เขาเห็นอะไร อีกครั้งหนึ่งเขาไม่มีหวังที่พระเยซูคริสต์จะฟื้นขึ้นเขากลัวเขาถือว่าพระเยซูคริสต์ตายเขาหมดความหวังเขาแค่เริ่มกล้าเวลาเขาเห็นศพของพระเยซูเวลาเขาเห็นพระเยซูคริสต์ที่ฟื้นขึ้นเท่านั้นก่อนนั้นเขาไม่มีความกล้าเลย ก็เลยเขาเป็นพยานอะไร ก็11คนและมี500คนที่เห็นพระกายของพระเยซูคริสต์ก็เขาเป็นพยานอะไรถ้าเขาแค่ลืมอุโมงค์และพระเยซูคริสต์ยังอยู่ในอุโมงค์อยู่ ก็อันนี้เป็นทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ก็ฟื้นขึ้น และหลายคนเขาอยากอธิบายว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้ฟื้นขึ้นความจริง เพราะว่าถ้าเขาสามารถให้เราสงสัยถ้าเขาสามารถให้เราปฏิเสธพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจริงๆเราปฏิเสธทั้งหมดในศาสนาคริสต์เพราะว่าทั้งหมดในศาสนาคริสต์มันเริ่มต้นในที่พระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นคนดีไม่ใช่ที่พระเยซูคริสต์ก็ตายเหมือนผู้นำศาสนาหลายๆคนแต่ที่พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นในวันที่3เป็นรากฐานศาสนาคริสต์ก็เลยเราใช้เวลานิดนึงจะเห็นทฤษฎีต่างๆและจะเห็นว่าที่พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมันเป็นสิ่งที่น่าเชื่อมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราแค่เชื่อไม่มีเหตุผลแต่เป็นสิ่งที่น่าเชื่อ โอเคเราจะพักผ่อน และเวลาเรากลับมาก็เราจะศึกษาต่อไปในพระธรรมยอห์น ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนสวัสดีครับ